สวัสดีคนที่เผลอกดเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะสุ่มห้องไปปั่นคน
2798
จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันครับ
ชื่อแนทครับชื่อแนท
ฮะ
ชื่อแนทครับ
โสดปะครับ
เสียงเป็นไรแล้วครับ
ขาดออกซิเจน
ครับสีเจน ตอนนี้กินแก๊สอยู่เหรอครับเห็นว่าครับ
ตอนนี้กินลมอยู่ครับ ว่าจะสั่งพิซซ่าอยู่ครับพิซซ่าลม
โอเคครับเอาที่ตามใจเอาที่สบายเลยครับ
สวัสดีครับผม
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรล่ะครับ
โห ยังมีหน้ามาถามชื่ออีกเนาะ
อ๋อคุณพี่ชื่อนาใช่ไหมครับ
<laughs> รู้ได้ไงวะ
ถูกเหรอโอ้ผมเก่งเกินนะครับโทษที
<laughs> เมื่อกี้เผลอเสียงแหบไปนะ
อ๋อเสียงผมขาดออกซิเจนครับ
<laughs>
พอจะมีออกซิเจนขายไหมครับ
มีมีมี
ขอที่เลยครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
แสบๆคอนิดๆครับ โอเคครับ
หนักใจแทนแฟนแต่ว่า
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แชร์ด้วยก็ดี ขอบคุณครับผม